สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในซีรีส์สายฟรี อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่ามูนน้ำชา และโคนี่อลิสกับแมวนั่นเองนะ ก็จะมาเปิดด้วยตั๋วกาชาทั้งหมด ห้าสิบห้า ใบนะครับ เปิดได้ สิบเอ็ด รอบนะครับผม อ่า ก็คลิปนี้บอกไว้เลยว่าถ้าไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าผมคงจะไม่มีดวงกับตัวใหม่ในเดือนนี้แล้วนะ เพราะว่า ไอ ดี ของผมเนี่ย แต่ละ ไอ ดี เนี่ยยังไม่ได้ตัวใหม่เลยสักตัวนะครับ อาจจะเป็นที่ดวงผมซวยก็ได้นะครับผมอ่ะก็ เอ่อถ้าคลิปนี้ไม่ได้เนี่ยก็คงจะดองรูบี้กับตั๋วกาชาไว้แล้วครับผมไว้เปิดเดือนหน้าเนาะหรือไม่ก็อาจจะเปิดอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับเออคือผมคิดว่ามันจะมีตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่ามันยังไม่มานะครับ มันกลางเดือนแล้วอ่ะมันยังไม่มานะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะขอเปิดอีกสักรอบนึงเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อเอามูลน้ำชาเนาะใน ไอ ดี สายฟรีนะครับ คือ มันมีโมโลฮะอยู่ที่เป็น damage ธาตุไฟแต่ว่าอ่า skill มันไม่มีทะลุอมตะครับ skill damage ของมันน่ะผมก็เลยอยากจะได้มูลน้ำชาเนี่ยมาเป็นตัว damage ธาตุไฟไปพลางๆ แล้วก็ใบใบ skill ศัตรูกับยกเลิกทักษะอมตะนะครับเออเป็น damage พิษได้ด้วยนะอ่าตามนั้นนะครับ ถ้าได้มาก็คงจะก็คงจะยังไม่ปั้น max นะครับผมถ้าเกิดว่าได้มาเพราะว่ากบ ultra ยังไม่ครบเลยนะครับกบ ultra แปดดาวยี่สิบตัวเนี่ยยังเก็บไม่ถึงเลยนะครับส่วนกบ hyper เนี่ยก็มีหกตัวนะเก็บไว้เก็บไว้รอปั้นแสงมืดโหดๆนะครับผมตามนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มูลน้ำชาเนี่ยบอกเลยว่าผมจะดีใจนะเอาตรงคือดีใจครับเพราะว่าจะได้ตัวตัดแร่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมมีแค่สองตัวเองนะครับคือตัวบาวไฟกับมูลดุริยางค์เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูอีกเผื่อมันมีตัวมูลนะครับผม ตัวมูล work from home นะครับอ่ะขออภัยด้วยมือลั่นนะครับผมนี่ตัวนี้อ่ะมีตัวนี้อยู่นะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งเนาะที่เป็นตัวตัดแร่นะครับ ถ้าได้มูลน้ำชามาเนี่ยคือจะสุดจัดเลยนะครับจะได้มี combo ตัดแร่เพิ่มมากขึ้นเนาะ โอเค มาครับ ไอ ดี สายฟรีก็เปิดเดือนที่แล้วได้โพไซดอนนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนที่ อ่าเดือนที่ตัว ตัวไม่ limited นะครับเป็นตัวธรรมดาของทางเกมก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้มาเนี่ยก็แสดงว่า ไอ ดี สายฟรีผมยังมีดวงอยู่นะ โอ้โหบราวนักโต้คลื่นนะครับผมคือถ้าไม่ได้มูลน้ำชาเนี่ยหรือว่าไม่ได้มูลอลิอ่าไม่หรือหรือว่าไม่ได้โคนี่อ่าอลิอ่าโคนี่อลิกับแมวนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้สองตัวนี้ก็ อยากจะได้เป็นดาวินชีนะครับผมดาวินชีกับบอสจระเข้นะครับตามตรงคือโคตรอยากจะได้บอสจระเข้เลยแต่มันยังไม่ได้เลยครับผมเอาตรงคือเสียดายมากนะครับ ดาวินชีก็เหมือนกันนะครับสองตัวหลักพื้นฐานผมยังไม่ได้เลยนะครับโอ้โหบราวพเนจรนะ เปิดไปแล้วสองรอบนะครับผมก็ได้ตัวกากมาแล้วก็ย่อยนะครับผมย่อยทิ้งนะครับ โอเค ก็ขอให้มันได้เถอะ ส่วนกลุ่ม LINE Rangers นะครับผมต้องขออภัยจริงคือเหมือนมันยังแบบผมยังไม่ค่อยอยากจะสร้างเท่าไหร่นะครับเออก็เร็วๆนี้แหละนะครับผมพูดได้แค่ว่าเร็วๆนี้ภายภายในเดือนนี้แหละครับผมเออเนาะตามนั้นนะครับ โอเคโคนี่สาวคีย์บอร์ดนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะแต่ว่าออกบ่อยๆนะครับตัวเกลือต่อไปนะครับผมเป็นตัวเกลือประจำกาชาประมาณนั้นครับผมเออตัวตัวเกลือต่อไปเอ่อ ต่อไปถัดจากอะไรนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้วโอเคโอ้โหมูลผีจีนนะครับตัวนี้ตัวการบินนะผมมีสลีอัศวินขาวแล้วนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อเอามาใช้ได้แต่ว่าผมคงจะแบบไม่ใช้นะครับอืม เพราะว่าสลีอัศวินขาวเนี่ยมันดีกว่าตามนั้นเนาะ โอเค เงียบเหงานะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามันเงียบเหงาไหมครับผมรู้สึกว่ากลางเดือนมันแบบมันเงียบเหงาแปลกๆอ่ะเออมันน่าจะมีตัวแบบตัวใหม่ๆมาให้เราสุ่มแล้วอ่ะเออผมก็นึกว่าทางเกมจะเอาตัวเอาอีกตัวหนึ่งมาขายนะครับแต่มันก็ไม่เอามาขายนะครับทางเกมงงมากเลยนะครับโอเคผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับผม ยังไม่ได้ตัวใหม่เลย เออมันเงียบเหงาแปลกๆอ่ะพอพอไม่ใช่เดือนของ collabo เนี่ยเหมือนแบบอ่าเหมือนกาชามันจะเงียบเหงามากๆครับเออเดือนเดือนที่ไม่มีตัว limited อ่ะ ก็ทำใจแหละครับเออ ก็มีข้อดีอยู่แหละก็คือข้อดีคือทำให้เราเก็บตั๋ว กาชากับ ruby นะครับเอาไว้เปิดเดือน collabo เดือนเดือนที่แบบมีตัวตัว Ranger limited เนาะแต่ข้อเสียคือมันเหงาครับคือมันเบื่อประมาณนั้นนะสำหรับผมนะเออโอ้โหชุดกิโมโนนะครับโคนี่ เฮ้ยทำไมไม่ได้สักทีเนี่ยโอ้โหผมอุตส่าห์ดองตั๋วกาชาไว้นานอยู่นะ เออไม่ได้สักทีนะครับตัวใหม่นะครับใน ไอ ดี ผมเนาะคนอื่นนี่ก็ได้นะเห็นว่าได้สลีนาฬิกาเนี่ยสลีกระต่ายนาฬิกาเนี่ยง่ายนะครับแต่ละคนนะคนอื่นนะที่ไม่ใช่ผม กับตัวอื่นอย่างเช่นมูลมูลน้ำชากับคนที่อลิกับแมวอ่ะคนก็ได้เยอะอยู่นะแต่ผมไม่ได้นะครับผมมาเปิดตอนที่แบบว่าเออมันเพิ่มโอกาสมานานแล้ว อืมแต่ผมคิดว่าผมคิดว่ามันก็ยังมีโอกาสนะเพียงแต่ว่ามันน้อยมากนะครับผม ผมมักจะเสี่ยงดวงกับพวกเนี้ยนะครับเพราะว่าเอ่อตามตามนั้นแหละคุณผู้ชมคือผมไม่ค่อยว่างผมแบบคงจะเปิดแบบตอนใหม่ๆไม่ได้ทุกครั้งนะครับเออผมคงจะเปิดไม่ได้ทุกครั้งตอนที่มันมาใหม่ๆติดเรื่องของธุระกับงานอะไรต่างๆนานาเนาะนะครับสำหรับผมโอ้โหบราวนักโต้คลื่นนะครับ ตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็น พี หนึ่งร้อย ได้นะเออแต่ว่าเหมือนทางเกมเขาจะทำให้แบบทำให้จับยากหรือว่าเอาออกไปจากเสด็จหลักแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับไม่ค่อยได้ดูเลย ต้องขออภัยจริงๆฮะ โอ้หันต้นหนนะครับ รอบสุดท้ายก็ยังไม่ออกนะ ห้าสิบห้าใบนะครับ คุณผู้ชมได้ไหมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เออ คือผมเปิดมาหลายหลาย ไอ ดี แล้วอ่ะ เปิดรวมๆกันตัวกาชาเนี่ยแทบจะเกือบ สองร้อย ใบแล้วนะครับ เออ ในเดือนเดือนนี้นะครับ เออ แต่ก่อนอะนะครับ รวมทั้งหมดอะนะครับ รวมทั้งหมดถึงปัจจุบันตอนที่ผมเปิดในคลิปนี้ <laughs> เกือบจะสองร้อยใบแล้วอ่ะ เออ ยังไม่ได้นะครับผมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบประมาณนั้นอะผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ารู้รู้ว่ารู้ว่ารู้แค่ว่าเปิดแบบหลายครั้งมากนะครับ แต่ละ ไอ ดี <laughs> ทำเป็นคลิปแยกๆกันแต่ละวัน เพราะว่า อ่า เดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปลงนะครับ อ่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะที่ อ่า แอดกันเข้ามานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแอด ไอ ดี สายฟรีผมมาเนาะ เค โอ เจ ไอ แซด หนึ่ง นะครับผม แอดกันเข้ามาได้เลยเนาะ อ่ะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ใครที่แบบอยากจะเข้ากิลเนปจูนนะครับผม N E P T U N E ตัวใหญ่นะครับ ต่อท้ายด้วยตัว Z ตัวเล็กนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ คือส่งคำขอเข้ามาเลยครับ ผมรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายเหลืองป้ายแดง ป้ายม่วง ป้ายน้ำป้ายน้ำ ป้ายน้ำเงินนะครับผม ป้ายตำนานเนาะ ผมรับหมดนะครับผม ขอแค่ว่าออนทุกวันนะครับ ผมให้โอกาสก็คือไม่ออนสามวันเนี่ย ผมจะ อ่า ผมจะยังไม่เตะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นว่าสี่วันเนี่ย ผมจะแบบเตะออกจากกิลเลยนะ เออ คือ เอ่อ ต้องออนทุกวันนะครับผมกิลนะ ขอแค่ อ่า เข้ามาเนี่ย คือเข้ามา เข้ามาตรงที่กิลครับ เนี่ย มันก็จะล็อกอินให้แล้วนะ สำหรับ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับคนที่แบบ อ่า ว่าผมเนี่ยเตะออกมั่วซั่วอะไรแบบนี้นะ คือมันขึ้น มันฟ้องอยู่ว่าอันเนี้ยมันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะออนจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้ามาหน้ากิลตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยู่นานอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็ไม่เล่นพวก guild war guild raid เนี่ย มันอาจจะไม่ขึ้นให้ก็ได้ ก็ได้นะครับผม ผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้น อ่า อย่างเงี้ย สามวันสี่วันเนี่ย ผมก็จะเตะออกนะ นะครับผม เออ ตามนั้นเนาะ อันนี้มันฟ้องนะ ไม่ใช่ว่าผมเตะมั่วซั่วนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ก็เหลือแค่ สามสิบแปด คนเองนะครับ ก็เหลือตำแหน่ง สิบสอง คนนะครับ ผมรับหมดนะ นะครับผม ขอแค่ออนทุกวัน หรือไม่ก็ เอ่อ ออนอย่างต่ำเนี่ย ไม่เกิน สาม วันนะครับผม เข้าหนึ่งครั้งเนาะ เออ ตามนั้นนะครับ ก็ช่วยกันตี guild raid guild war ด้วยนะครับผม โอเค ไอดีสายฟรีผมก็ทำใจครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเก็บ ruby นะครับผม กับเก็บกบ ultra แปดดาว กบ hyper แปดดาวเนาะ เอาไว้ต่อยอดในอนาคตนะครับ เดือนนี้ก็เงียบเหงาแปลกๆนะคุณผู้ชมก็ตามที่เห็นน่ะนะครับโอเคกด auto ไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหรอบนี้แพ้อะ นึกว่าจะชนะได้นะเพราะว่าตัวผมเป็นร่าง Hyper Max สองตัวแต่มันก็ชนะไม่ได้ โอ้โหอย่างที่คิดเลยครับคือโพไซดอนผมไม่ทะลุอมตะมันก็ damage ทำไม่ค่อยเข้าอ่ะเพราะว่าติดอมตะนะครับโอเคผมแพ้นะครับรอบนี้ ผมขอดูเกียร์ก่อนนะ เงียบเหงาแปลกๆเนาะเดือนนี้ก็เงียบเหงาแปลกๆนะครับอ่ะ โอเคเกียร์เข้าดีนะครับผมเกียร์เข้าดีนะครับเกียร์คริสต์มาสนะครับเกียร์คริสต์มาสเนี่ยคือแบบดีจัดๆนะครับผมก็เลยสู้ไม่ได้นะครับ โอเคตอนนี้ผมรอรอเงินซื้อไมค์อยู่นะคุณผู้ชมอดใจรอหน่อยนะผมยังไม่ได้ stream ตอนนี้นะครับคือผมเองก็อยากจะ stream มากแต่ว่าพอมันไม่มีไมค์เนี่ยผมแบบไม่มั่นใจเลยว่าผมจะทำมันได้ดีนะครับคือผมแบบ มันต้องมีอะไรแบบที่พร้อมก่อนอ่ะเออไม่ใช่ว่าผมแบบรอให้มันพร้อมทุกอย่างนะผมรอให้มันมีอะไรมันพร้อมหน่อยอย่างน้อยหนึ่งอย่างอ่ะผมถึงจะ อ่าผมถึงจะอ่าเดินต่อไปแบบว่าทำต่อไปอะครับเออถ้าไม่มีอะไรเลยแล้วทำต่อไปมันจะแบบมันเหมือนจะเหมือนไม่มี เหมือนไม่มีอ่าอุปกรณ์ในการทำให้แข็งทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกับเกม LINE Rangers นี่แหละครับเออประมาณนั้นเออเนาะ <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวก็รอดูเลยรอดูได้เลยว่าในอนาคตช่อง KojiZ เป็นยังไงนะครับผมขออนุญาตปรับตัวก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มชินๆกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตะเนมินนาบ๊ายบายครับผม